ชุดติดตั้งสปริงเกอร์สนามแบบท่อ PVC รหัส 9001 สปริงเกอร์ใบสแตนเลสมีเกลียวด้านในขนาด 1/2 นิ้ว ด้านนอก 3/4 นิ้ว ตรงใบสามารถหมุนได้ทั้งด้านนอกและด้านใน ตรงใบสแตนเลสยังบิดโค้งเพื่อปรับรูปแบบการกระจายน้ำได้อีกด้วย ส่วนสปริงเกอร์แนนสามารถตีกลับได้ ปรับระดับการตีกลับได้ตามต้องการ หรือปรับให้หมุนทุกทิศทางก็ได้เช่นกัน ที่สำคัญอย่าลืมพันเกลียวด้วย เพื่อป้องกันการรั่วซึมของน้ำ สปริงเกอร์ใบสแตนเลสรัศมีระยะอยู่ที่ 3-5 เมตร สปริงเกอร์แนนรัศมีระยะอยู่ที่ 9-15 เมตร ชุดติดตั้งสปริงเกอร์สนามสามารถเคลื่อนย้ายได้ น้ำหนักเบา ย้ายสะดวก จะใช้สปริงเกอร์ใบสแตนเลสหรือสปริงเกอร์แบบแนนก็เปลี่ยนได้ง่ายมากๆ